แม่เขาถ่ายรูปอยู่นะเอาให้เหมาะเอาให้เหมาะเอาทำ
น่ะเชฟใหญ่มาเองแล้วเนี่ย
เอกแล้วเอกแล้วมีอะไรมั่ง มีอะไรมั่ง
แม่ครัวมองกล้องหน่อยแล้ว
ต้องหน่อยเร็ว
แม่ครัวมองกล้องหน่อย
กดไลค์กดแชร์เปล่า
กินข้าวกันหรือยังถ้ายังไม่กินก็ห่อไปบ้างนะ
ไม่ได้กินข้าวยังไม่ได้กินกาแฟ
เขาใช้กัน เขาไม่ได้สังคม
ไหว้บนบ้าน
หูมันหลุด
นี่แม่ครัวใหญ่แม่ครัวใหญ่
ใหญ่ไม่ครัวใหญ่
หนูถ่ายเก็บไว้ตั้งแต่งานพี่สั่งแล้วจอมแล้วตอนนี้มาเปิดดูใน YouTube อ่ะ ดูย้อนหลัง
นี่เวลาทำงานตัวเอง
โอ้ จุดปะทะ
น้อย